หมอระวีลุยดีล ยี่สิบ พรรคควบรวม ดิ้นสู้กติกาเลือกตั้ง แย้มไม่ปิดทางพรรคใหญ่ นายแพทย์ระวี มาศฉมาดล สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ ให้สัมภาษณ์ถึงทิศทางของพรรคหลังจากกติกาการเลือกตั้งและสูตรคำนวณสสมีความชัดเจนว่าพรรคจะเดินหน้าสู้ศึกเลือกตั้งแต่จะปรับยุทธวิธีไปตามกติกาที่เหมาะสมโดยล่าสุดได้พูดคุยกับพรรคการเมืองประมาณ ยี่สิบ พรรค ทั้งพรรคที่มีสสในสภาและไม่มีสสถึงการทำงานร่วมกันซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการเจรจานายแพทย์ระวีกล่าวว่าเบื้องต้นหากมีพรรคที่มีอุดมการณ์เดียวกัน สี่ถึงห้า พรรคผนึกกำลังกันในรูปแบบที่เหมาะสมอาจให้พรรคใดพรรคหนึ่งเป็นแกนหลักแล้วย้ายสมาชิกพรรคไปรวมกันจากนั้นจะใช้การปรับโครงสร้างเปลี่ยนชื่อพรรคเป็นแนวร่วมคาดว่าเรื่องดังกล่าวจะมีความชัดเจนภายในเจ็ดวัน นายแพทย์ระวีกล่าวต่อว่า แต่หากแนวทางดังกล่าวไม่มีพรรคใดที่พร้อมจะควบรวมตนจะเดินหน้าทำพรรคพลังธรรมใหม่ต่อไปอย่างไรก็ตามขณะนี้พรรคพลังธรรมใหม่อยู่ระหว่างการยกร่างนโยบายที่จะกำหนดเป็นนโยบายสำคัญ สองถึงสาม ข้อหากมีพรรคใหญ่พร้อมรับนโยบายของพรรคเราก็พร้อมเข้าร่วมโดยไม่มีเงื่อนไขต่อรองใดๆ ผมประเมินว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าอาจจะได้สสเข้าสภา หนึ่งถึงสอง คนซึ่งเป็นเรื่องยากต่อการทำงานทั้งเสนอร่างกฎหมายและการทำงานในคณะกรรมาธิการที่ต้องไปขอเสียงสนับสนุนจากพรรคอื่นๆส่วนเหตุผลที่ผมไม่ยุบพรรคพลังธรรมใหม่เพราะประเมินว่าการเมืองสมัยหน้าจะมีการตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญเพื่อร่างรัฐธรรมนูญใหม่หากเอื้อให้พรรคเล็กทำงานเราจะอยู่พรรคนั้นสมัยเดียวแล้วจะกลับมาทำพรรคพลังธรรมใหม่ต่อทั้งนี้ต้องดูทิศทางและการปรับตัวการทำงานให้คล่องขึ้นนายแพทย์ระวีกล่าว สำนักข่าว Vihok News รายงาน
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น ในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน